กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม オトナのナンプレ ให้สรุปสั้นๆเลยมันก็คือเกมซูโดคุนั่นเองครับ เมื่อเราเล่นซูโดคุจบปั๊บก็จะมีฉากหนัง เอ วี มาให้ดูนะครับ แล้วก็จะปลดล็อกเหมือนกับภาพ artwork ด้วย ก็คือบางภาพมันเป็น สิบแปด บวกเลยอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็เผื่อใครไม่เคยเล่นซูโดคุเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ โอเคครับ คราวนี้ผมเล่นแล้วผมจะได้ภาพนี้นะครับ น่ารักมากครับผม เอาล่ะทีนี้มันจะมีเลขอยู่ใช่ไหมครับ ก็ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆครับ ในบล็อกเล็กๆเนี่ยมันจะมี เก้า ช่องนะครับ ดูดูดูเส้นมันมีเส้นหนาใช่ไหมอ่าบล็อกเล็กๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ เก้า ช่อง ในนี้ครับมันจะมีเลขไม่ซ้ำกัน ก็คือหนึ่งถึงเก้าจะอยู่ในนี้ นั่นหมายความว่าไอ้บล็อกนี้เนี่ยมันจะไม่มีทางเป็นเลข สาม เลข สี่ เลข แปด เลข ห้า แน่นอน และถ้านั้นไม่พอครับ ในนี้เลขจะไม่ซ้ำกันแล้วนะครับ การเรียงกันของแนวตั้งและแนวนอนก็จะไม่ซ้ำกันเช่นเดียวกัน อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะมาลองคาดคะเนบล็อกนี้ก็แล้วกันว่ามันจะมีอะไรอยู่ แนะนำว่าให้เรากดตัวนี้นะครับ เป็นคำสั่ง memo อ่าถ้าเกิดเรากดตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมสามารถคลิกแล้วก็สามารถที่จะวางได้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยเราคิดว่าเราเนี่ยจะให้มันเป็นเลขอะไร คือเหมือนจดไว้ก่อนอ่ะเอออ่ะงั้นเดี๋ยวมาดูวิธีของผมเลยกันแล้วกันครับ อันดับแรกผมก็จะนับเลขครับ ผมจะดูก่อนเลยว่าในบล็อกตรงนี้แนวตั้งแนวนอนเนี่ยมันมีเลขที่ขาดหายอะไรไปบ้าง ก็ไล่เลยทีละเลข เช่นเลขหนึ่งมีอยู่แล้วในเลนนี้ เลขสองมีอยู่แล้ว เลขสามมีอยู่แล้วสี่มีอยู่แล้วห้ามีอยู่แล้วหกมีอยู่แล้วเจ็ดมีไหมเจ็ดไม่มีนะครับ งั้นผมก็ติ๊กไว้เลยเจ็ด เจ็ดนี้ไม่มีนะครับแปดมีไหมมีนะครับเก้ามีไหมมี นั่นหมายความว่าเลขตรงนี้จะต้องเป็นเลขเจ็ดแน่นอน ถ้าเกิดเราฟันธงได้แล้วนะครับ เรากด memo ออก และเราก็คลิกตรงนี้นะครับ และก็กดเลขเจ็ด ถ้าถูกต้องมันก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าผิดมันก็จะแจ้งเตือนตืดๆ และเราก็ผิดได้แค่สามครั้งเท่านั้นในการเล่นเกมนี้ พอเข้าใจยังครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบล็อกนี้ต่อ บล็อกนี้เนี่ยมันเหลือนิดเดียวนะครับ ผมก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีไหมห้าไม่มีนะครับหกมีไหมหก เจ็ด แปด เก้า งั้นอันนี้เลขห้าแน่นอนครับ อ่ะลองดูเฮ้ยผมเพิ่งเห็น ถ้าเกิดว่ามันเหลือช่องเดียวในแถวอ่ะ มันจะขึ้นมาให้เลยว่าเป็นเลขอะไร เออ ไม่ต้องนั่งคิดก็ได้นะเนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือการเล่นซูโดคุหรือว่าซูโดกุนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปเพ่งเล็งช่องที่มันเหลือน้อยๆครับ อย่างเช่นอย่างเงี้ยเหลือน้อยใช่ไหมอ่ะผมก็ทำเหมือนเดิมครับนับหนึ่งมีสองมีสามไม่มีกด memo ไว้สี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามี เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงครับ ช่องนี้เป็นเลขสามแน่นอน เอา memo ออกกดเลขสามตุ๊ดึงเข้าใจยังครับ <laughs> เราก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะผ่านนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวดูช่องนี้ดิ มีเบอร์อะไรเหลือเบอร์สองเรียบร้อยครับ จบ ทีนี้ผมก็จะเล่นเลนนี้ต่อ งั้นนับเลยแล้วกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าอยู่นี่ใช่ไหมหก เจ็ด แปดขาดเลขอะไรครับเลขเก้าเลขเดียวใช่ไหมครับพิมพ์ไปเลยไม่ต้อง memo ด้วย เห็นไหมครับตุ๊ดึงส่วนตรงนี้เลขอะไรเอ่ยเหลือช่องเดียวเลขเจ็ดครับ มาตรงนี้ต่อ นี่นี่นี่ อันนี้มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอยู่นี่หกอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่แปดไม่มีครับเจอเก้าเรียบร้อย เห็นไหมครับอันนี้เหลือช่องเดียวกดเลย โอ้โหอะไรจะง่ายป่านนี้นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็แก้ไข puzzle ไปให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะได้รับไอตัวการ์ดที่อยู่ด้านหลังและก็จะมีฉากหนัง เอ วี ออกมาให้ดูด้วยนะครับ ขอข้ามไปไวๆเลยแล้วกันตรงนี้น่าจะเล่นเป็นกันแล้วล่ะ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกสักด่านหนึ่งนะครับซึ่งด่านนี้ครับผมได้มีการ memo ตัวเลขไว้ทุกบล็อกเลยครับโดยที่ยังไม่ทำลายสักบล็อกเลยนะก็จะสังเกตเห็นว่าตัวเลขเยอะแยะเลยโดยเฉพาะด้านล่างเห็นไหมครับคือด้านล่างเนี่ยมันเปิดมาแค่แบบแผ่นป้ายเดียวสองแผ่นป้ายอะไรเงี้ยนะมันก็เลยแบบว่าเออ mark เลขไว้เยอะมากครับถ้าเกิดว่าเรา mark เลขไว้ครบทุกอันแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปหาช่องที่มันมีตัวเลขตัวเดียวนะครับ คือช่องนี้แต่จริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้นะคือเนื่องจากเลขมันเยอะแล้วไงลายตาครับอาจจะมี human error หรือว่าความผิดพลาดของผมเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปทำการทำลายแผ่นป้ายเลยกันแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเลขหนึ่งแน่นอนครับผมวิเคราะห์มาแล้วด้วยอัลกอริทึมเดิมนะครับที่สอนไปก่อนอันนี้ ถูกต้องนะครับทีนี้เราก็หาดูต่อมีอะไรที่เหลือเลขเดียวอีกบ้างอ่ะเหลือเลขห้า โอเคอันนี้เลขเก้าใช่ไหมครับไล่ๆไปเลยครับ อันนี้เลขเจ็ด โอเคเสร็จแล้วหนึ่งบล็อกครับผม ก็สนุกดีนะถ้าเกิดว่าเรา mark เลขไว้แล้วเราทำลายได้หมดภายในรอบเดียวจะสนุกมากครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นไปไกลๆแล้วอะบางทีมันอาจจะแบบพอเราทำลายไปแล้วเอ้ยเอาทำไมมันไม่มีช่องไหนเลยนะครับที่มันเป็น เลขตัวเดียวอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะยากมากขึ้นนะครับแต่มันก็มีวิธีแล้วก็อัลกอริทึมในการแก้ไขนะแต่ถ้าเกิดมีตัวอย่างเดี๋ยวจะเอาให้ดูกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอไง <laughs> ยังสามารถที่จะทำลายแผ่นป้ายได้รัวๆๆๆๆอยู่นะครับนี่เป็นไง มันก็สนุกตรงนี้แหละครับคะแนนเราก็จะขึ้นรัวๆๆๆๆเลยนะฮะ โอเคเหลือบล็อกอันไหนอีกบ้างบล็อกนี้เจ็ดอันนี้สองอันนี้เก้า อันนี้สี่โอ้โห รัวๆบอกเลยรัวๆครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยพี่ไปดูหนัง เอ วี เลยไม่ดีกว่าเหรอคือมันคนละ feel กันอันนี้คือเราแบบว่าได้ใช้สมองนะครับก่อนที่จะได้รับรางวัล <laughs> ใช้คำนี้แล้วกันใช้สมองก่อนที่จะได้รับรางวัลนะฮะมันก็จะรู้สึกแบบภาคภูมิใจ เหรออันนี้ก็แล้วแต่คนชอบกันแล้วกันครับถ้าไม่ได้อยากดูแบบหนังโป๊อย่างเดียวอยากจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วได้คิดไปด้วยเนี่ยก็คือจะเป็นอันนี้นี่แหละครับตอบโจทย์ครับผมทีนี้ดูเหมือนว่าผมจะมาถึงทางตันแล้วอ๋อยัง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 นึกว่าถึงทางตันแล้วยังครับผม คือทางตันที่ว่าคือเลขเนี่ยมันไม่มีเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ก็อันดับแรกให้เช็ค human error ก่อนว่า เฮ้ยเราเนี่ยกาถูกไหม ผมก็จะเพ่งเล็งไอ้ตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเหลือแค่สองบล็อก เลขสองมีไหมเนี่ย เลขสองมีไหม ไม่มีนะครับ แสดงว่าอันนี้โอเค และเลขเจ็ดล่ะ เลขเจ็ดมีไหม ไม่มีนะครับ และอันนี้ล่ะ เลขเจ็ดโอ้นี่ยิ่งแล้วอะไรเลย เพราะว่าอันนี้คือบล็อกมันน้อยมากนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราไปเช็คด้านบนบ้างครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าเอ่อผมมีเขียนผิดไปครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้มันมีเลขเก้าอยู่แล้วเห็นไหมครับ เออ อันนี้เป็น human error ครับ ถ้าเกิดเราลบเลขเก้าไปตรงนี้จะเป็นเลขอะไรครับ เลขหนึ่งถูกไหมครับ ใส่ไปเลย ถูกต้องเห็นไหมครับ อันนี้เป็น human error ที่เกิดขึ้นจากตัวผมเองนะครับเอาละอันต่อไปเบอร์สองถูกต้องครับ เหลืออะไรอีก เหลือเบอร์หกโอเค ไล่ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ จังหวะนี้ เอาละทีนี้เหมือนเดิมครับ ไม่มีเลขไหนเนี่ยที่มันมีช่องเดียวอีกแล้ว หาเหมือนเดิมครับ human error ผมเจอเลยตั้งแต่กลาดตาไปดู อันนี้มีเลขสามอยู่แล้วอ่ะเลขเก้ามีไหมไม่มี เพราะฉะนั้นอันนี้เลขเก้าแน่นอนใช่ไหมครับ บอกแล้วครับ human error ครับผม ความผิดพลาดจากมนุษย์นะ เพราะว่าตัวเลขมันลายตาไง แล้วอีกใจหนึ่งเราก็คือแบบว่าอยากจะรีบให้มันผ่านไปไวๆ จะได้ดูอะไรที่มันรออยู่ข้างหน้า <laughs> อันต่อไปอันนี้เลขหนึ่งนะครับ เคลียร์ไป อันนี้เลขสองจัดไป มีอีกไหม เลขสี่เรียบร้อย อันนี้เลขหนึ่งเลขสี่เลขสามโอ้โห มันค่อยๆ ปลดล็อกมาแบบรัวๆๆเลยเห็นไหม นี่คือการวางตัวเลขไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่มี human error เลยเนี่ย มันก็จะฟินกว่านี้อีกใช่ไหม มันก็สามารถทำลายทีเดียวจบได้เลย อันนี้เจอ human error ไปทีสองทีนะฮะ นี่ครับ คอมโบกันสนุกสนาน เลขแปดเอ่อ เลขสองนี่ โอเค นี่ฮะแม้เลขหกเลขเจ็ดโอ้ยชิวๆแล้วคราวนี้ ชนะได้แล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ คือเราสามารถใช้ระบบช่วยของเกมนี้ได้ครับ มันจะมีด้านบนเป็นหิน สามารถใช้ฟรีได้ด่านละสามครั้งนะครับ ก็คือกดตัวนี้เสร็จปั๊บกดตัวนี้ได้เลย มันก็จะไปสุ่มทำลายเปิดป้ายให้เราเลยทันทีนะครับ นี่คือในกรณีที่ต้องการใช้นะ แต่ด่านนี้ผมไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ก็สังเกตเห็นว่าด่านนี้เล่นไป สิบเก้า นาทีเลยทีเดียวเชียวนะครับ มี human error เยอะไปหน่อยครับ เสร็จแล้วเขาก็จะเปิดรายละเอียดของน้องๆ คนที่เราเนี่ยสุ่มเจอมานะครับ ก็เกิดวันไหนกรุ๊ปเลือดอะไรเกิดที่ไหนนะครับ บางอย่างก็คือมีความลับด้วยนะฮิมิสึไม่ไม่บอกนะครับอะไรเงี้ย แล้วก็ชอบอะไร tree size เป็นยังไงบ้างหุ่นดีเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็มันจะมีปุ่มด้านล่าง สี่ ปุ่มด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะดูหนัง เอ วี ก็คือตัวนี้ครับ กดขึ้นมาได้เลยครับ มันเป็นวิดีโอเลย ซึ่งมันสามารถหยุดได้เร่งความเร็ว สิบ วิได้ถอยหลัง สิบ วิได้ ก็คือเหมือนดู YouTube อะไรอย่างนั้นนะแต่ว่ามันเป็นแนวนอนไง ภาพอาจจะเล็กไปนิดนึง ไม่ค่อยสะใจครับ ส่วนกล่องของขวัญอันนี้ไม่ต้องกดก็ได้ครับ คือมันเหมือนจะเป็นการเปิดตัวเครือข่ายของของเขาอ่ะ เผื่อใครสนใจก็ลองไปกดดูกันละกันครับ มันจะมีเกมอื่นให้เล่นด้วย คือไม่ได้มีแค่ซูโดคุอย่างเดียว มันก็จะมีแบบว่าไพ่นกกระจอกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย เผื่อชอบแนวอื่นอะไรเงี้ย ลองไปดูกันเองกันละกันนะครับ และอันนี้คือเป็นย้อนกลับ อันนี้คือจะเป็น My Album นะครับ ก็คือจะโชว์หมดเลยว่าเราเคยปลดล็อกอะไรไปแล้วบ้าง ซึ่งบางภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็น สิบแปด บวกเลยครับ ผมจำเป็นต้องเซ็นเซอร์ไว้ แล้วดูภาพประกอบสิ อันนี้คือมี แปด ภาพใช่ไหมครับ คูณ สิบสาม เข้าไปครับ มีเป็นร้อยภาพเลยเห็นไหม แล้วเราก็สามารถคลิกที่รูปภาพนั้นนะครับ เพื่อที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเผื่อแบบว่าคิดถึงอะไรเงี้ยอยากกลับมาหาน้องคนนี้ก็สามารถที่จะกดดูได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กดตัวนี้เพื่อดูฉาก เอ วี ได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอื่นๆของเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ คือมันไม่มี option ไม่มีเติมเงินไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ ก็คือถ้าเกิดกลับมาที่หน้า home คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ไปเล่นเพื่อที่จะผ่านด่านเปิดไอตัวการ์ดของสาวๆเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็จะมีระดับความยากเพิ่มเติมด้วยนะครับ เผื่อแบบอันนี้แบบเด็กๆไปอยากเล่นโปรเลยอะไรเงี้ย แล้วแต่เลยนะครับ ส่วนการที่จะดูอัลบั้มเพิ่มเติมก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถเปิดไอ้หน้าเมื่อกี้นั่นแหละ จะมีอัลบั้มที่เราเปิดปลดล็อกมาหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นก็ใครที่ชอบคณิตคิดเร็วแล้วมีรางวัลล่อตาล่อใจแล้วก็ลองเล่นเกมนี้ดูได้ครับ